สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ Bee Easy อีกครั้งนะคะ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะมาถักตุ๊กตากันนะคะ วันนี้เป็นตุ๊กตาผึ้งน้อยนะคะ เป็นผึ้งตัวเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะ สำหรับ pattern นะคะ pattern ของตุ๊กตาก็จะมีในส่วนของหัวแล้วก็ตัวที่เราจะต้องทำสลับสีกันนะคะ เราจะต้องทำสลับสีกันนะคะ แบบนี้นะคะ โอเค เรามาดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มในส่วนของลำตัวนะคะ ในส่วนของตัวก็แถวที่หนึ่งที่สองจะเป็นสีเหลือง แถวที่สามนะคะ หนึ่ง สอง ก็คือข้างล่างเนี่ยนะคะ สีเหลือง สาม ห้า เจ็ด จะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ส่วนแถวที่สี่ที่หกก็เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ส่วนของปีก ส่วนของเอ่อแขนขานะคะ แล้วก็ตรงนี้หนวดมันเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสีเหลือง งั้นเรา ส่วนของตัวกับส่วนของหัวเนี่ยจะคล้ายกันนะคะ จะคล้ายกันเลยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกเนี่ยเหมือนกันทั้งสองส่วน แต่ว่าสีเนี่ยจะแตกต่างกันไปนะคะ ส่วนแถวที่เจ็ด แปด เก้าของส่วนหัวก็จะเล็กลงไปนะคะ เดี๋ยวจะมาถักให้ดูหนึ่งส่วนนะคะ ของส่วนหัว เพราะว่ามันคล้ายกันนะคะ ส่วนหัวเริ่มจากแถวที่หนึ่งคือสีเหลืองนะคะ สีเหลืองคือ หก เอ็กซ์ เราก็ทำเป็นก้นหอยนะคะ หก เอ็กซ์ เราจะใช้เข็มโครเชต์เบอร์ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แถวที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ แถวที่สองเป็นสีน้ำตาลนะคะ ยังไม่ต้องตัดไหมสีเหลืองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำสลับกัน สีน้ำตาล แถวที่สองคือ หก วี V ก็คือหมายถึงช่องละสองครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ เราก็จะจบแถว ดึงขึ้นมาแล้วก็ทำโซ่หนึ่งครั้งนะคะ แถวที่สามสีเหลือง แถวที่สามคือ เอ็กซ์ วี นี่นะคะ แล้วก็สีเหลืองมาเคาะดึงสีน้ำตาล สามคือ เอ็กซ์ วี โซ่หนึ่งครั้งนะคะ เอ็กซ์ วี ก็คือช่องแรกคือ X ช่องที่สองคือ V V ก็คือสองครั้งในหนึ่งช่องนะคะ ช่องแรกคือ X ช่องที่สองคือ V เราก็ทำแบบนี้ไปทั้งหมด หก ครั้งด้วยกันนะคะ X V X V X V หก ครั้งนะคะ ใครที่ถักไม่เป็นไม่เข้าใจลองย้อนดู อี พี แรกๆนะคะ ของ Bee Easy นะคะ ว่าสัญลักษณ์ X V A W คืออะไรนะคะ ก็จะได้ เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ลองดูหลายๆคลิปด้วยกันนะคะ ก็จะทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ แถวที่สี่ แถวที่สี่คือสีน้ำตาล นะคะ แถวที่ห้าเราคือสีขาว ฉะนั้นสีเหลืองเราตัดทิ้งได้เลยนะคะ แถวที่สี่คือสีน้ำตาล แถวที่สี่ก็คือ X อย่างเดียว X อย่างเดียวก็หมายถึงทั้งแถวนะคะ ควักลงช่องละหนึ่งครั้งทั้งแถวนะคะ อย่างนี้นะคะ ทั้ง เมื่อเราทำไปทั้งแถวแล้วนะคะ แถวที่สี่ ห้า หกเนี่ยนะคะ เราถัก ถัก ถักไปเรื่อยๆนะคะ จนครบแถว เราจะได้แบบนี้นะคะ ถักไปเรื่อยๆจนครบแถวที่สี่ เราก็จะได้แบบนี้ แถวที่ห้าที่หก แถวที่ห้าที่หกเป็นสีขาวนะคะ ห้าถึงเก้าสีขาว ก็คือสีขาวนี้นะคะ ห้า หก สีขาว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้หกแถวแล้วนะคะ แถวที่เจ็ดก็เป็นสีขาว เราไม่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนด้ายเปลี่ยนไหมแล้วนะคะ แถวที่เจ็ดเป็นสีขาว เราก็ถักเลยค่ะ แถวที่เจ็ดคือ สาม เอ็กซ์ เอ สาม เอ็กซ์ เอ ก็คือขึ้นโซ่หนึ่งครั้งนะคะ ทำไปสามครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สาม เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ A ข้ามไปหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ไปถักลงในหลักถัดไปนับเป็น A หนึ่ง A นะคะ เออ โทษค่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ข้ามไปหนึ่งหลัก ข้าม A ไปนะคะ นับหลักถัดไปเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ถักข้ามหนึ่งหลักนะคะ ลงในช่องถัดไป หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ นะคะ ข้ามหนึ่งหลัก นี่ก็เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ มันเหลืออีกหนึ่งช่องนะคะ ก็เป็น สอง เอ็กซ์ เมื่อครบแล้วนะคะ มันไม่มีสามแล้วก็ถักไปแค่นี้นะคะ เราก็จบแถว เมื่อเราจบแถวแล้วนะคะ แถวต่อไป แถวที่แปดคือ สอง เอ็กซ์ เอ เราก็ทำไปเลยค่ะ นับไป หนึ่งช่อง สองช่อง แล้วก็ข้ามหนึ่งหลัก สอง เอ็กซ์ แล้วนะคะ ข้าม A หนึ่งหลัก ข้ามไปแล้วเราก็นับเป็นหนึ่ง แล้วก็ สอง เอ็กซ์ ข้ามหนึ่งหลักนะคะ ข้ามเสร็จ ข้ามเสร็จแล้วหลักนี้ก็เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ แล้ว ถักหลักถัดไปก็เป็น สอง เอ็กซ์ แล้วก็ข้ามหนึ่งหลักนะคะ ก็ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ นะคะ เราก็ข้ามมาหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็หลักสุดท้าย นี่นะคะ อันนี้เราก็ได้แถวที่แปดแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราอย่าลืมยัดใยโพลีเอสเตอร์ไปก่อนนะคะ หรือว่าเอาสำลีหรือว่าเอาอะไรก็ได้ หรือว่าเศษไหมพรมนะคะ ยัดยัดเข้าไปให้ก่อน ให้มันพอง เสร็จแถวที่เก้า เราก็จะทำ X อย่างเดียวนะคะ ก็คือถักไปเลยทั้งแถวนะคะ เป็น X แบบนี้นะคะนี่นะคะ เราก็ถักไปเลย เวลายัดใยก็ยัดให้มันตึงๆนะคะ มันจะได้แน่นๆ หรือใครชอบแบบหลวมๆก็ได้ แต่มันจะดูไม่ค่อยเป็นทรงนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทั้ง นี่นะคะ เราก็ได้ส่วนของหัวมาแล้วนะคะ ส่วนของลำตัวก็เหมือนกันนะคะ เพียงแต่มีเจ็ดแถวนะคะ เมื่อเราได้ส่วนหัวมาแล้ว เดี๋ยวส่วนถัดไปเราจะถักปีกนะคะ เดี๋ยวเราจะถักปีกให้ดูนะคะ ส่วนของปีกเนี่ย จริงๆแล้วไม่ยากนะคะ ปีกก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะถักโซ่ก่อนนะคะ นับขึ้นไปจากทางนี้ขึ้นไปทั้งหมดหกแถว เสร็จแล้วเราก็จะถักรอบมาเลยนะคะ เป็นแปดแถว เอ้ย เป็น เป็นเจ็ดแถวนะคะ โอเค เรามาดูกันค่ะ นี่คือแพทเทิร์นของปีกนะคะ โอเค แถวที่หนึ่งเราทำโซ่สามครั้งนะคะ เราขึ้นด้วยโซ่สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม เสร็จแถวที่หนึ่ง เราขึ้น ขึ้นโซ่อีกหนึ่งครั้ง แล้วเราก็มาถักแถวที่หนึ่งเป็น สามเอ็กซ์ นะคะ สรุปก็คือโซ่เป็นสี่โซ่นะคะ ถัก หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ นี่นะคะ ได้แถวที่หนึ่งแล้ว แถวที่สองคือ x v x ขึ้นโซ่หนึ่งครั้ง พลิกกลับหลัง x ก็คือ เอ่อ v ก็คือสองครั้งในหนึ่งช่อง แทงช่องแรกไปสองครั้งนะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ โอเค ถัดไป หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ ถัดไปคือ v คือสองครั้ง หนึ่ง สอง นะคะ แถวที่สาม ขึ้น อย่าลืมขึ้นโซ่หนึ่งครั้งแล้วพลิกกลับนะคะ แถวที่สามคือ ห้า เอ็กซ์ นับไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า นะคะ แถวที่หกคือ สี่ เอ็กซ์ วี แล้วก็พลิกกลับค่ะ ถักช่องที่หนึ่งคือ สี่ เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ ช่องที่สอง หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ ช่องที่สาม หนึ่ง เอ็กซ์ ช่องที่สี่ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ V ช่องสุดท้ายก็คือ V V ก็คือสองครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้งนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา ต่อไปแถวที่ห้าคือ A ห้า เอ็กซ์ A ก็คือนี่นะคะ มีอยู่หกช่อง ข้ามหลักแรกไป ไปลงหลักที่สองนะคะ นี่ก็คือ A แล้ว นี่ก็นับเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ ไปแล้วนะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ นี่นะคะ ต่อไปแถวที่หกก็คือ สี่ x เอ A สี่ x ก็คือข้ามไปหนึ่งละ ข้ามช่องนี้ไป ข้ามนี้ไป ข้าม A ไปแล้วนะคะ ช่องนี้ก็นับเป็น หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ x นะคะ อันนี้เสร็จได้แล้ว ได้แบบนี้มาแล้ว เสร็จเราก็ถัก x รอบปีกนะคะ เราก็ทำโซ่หนึ่งครั้ง แล้วเราก็ไม่ต้องพลิกกลับแล้วนะคะ ถักก็คือโค้งมาอย่างนี้เลย แทงลงไปตรงที่มีช่องนี้เลย อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแทงลงไป ดึงขึ้นมา แล้วก็พัน แล้วก็ดึง แทงลงไป ดึงขึ้นมา พัน แล้วก็ดึงนะคะ แทงลงไป ดึงขึ้นมา พัน แล้วก็ดึง ทำอย่างนี้ไปจนรอบ คือมันอาจจะดูเห็นช่องไม่ชัดนะคะ แต่รูไหนที่เราแทงลงไปได้นะคะ เราก็แทงลงไป ดึงขึ้นมา แล้วก็พัน อย่างเงี้ยนะคะ ไปรอบๆเลย อย่างนี้นะคะ แบบนี้นะคะ พัน ทำแบบนี้นะคะ ไปจนรอบนะคะ เราก็จะได้ปีกแบบนี้ด้วยกันนะคะ เมื่ออันนี้ก็คือพันรอบแล้วนะคะ ต่อไปในส่วนของหนวด ส่วนของหนวดเนี่ย หนวดกับขา ขาเนี่ยเราจะทำ หนึ่งถึงสาม สามแถวนะคะ เป็นก้นหอยมันก็จะได้ในรูปนี้นะคะ ห้า เอ็กซ์ แถวที่หนึ่ง ห้า เอ็กซ์ แถวที่สอง ห้า เอ็กซ์ แถวที่สาม ห้า เอ็กซ์ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปส่วนของ ของหนวดก็คือส่วนหัวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ เราขึ้นต้นด้วยโซ่หกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่นะคะ เมื่อครบหกครั้งแล้วนะคะ ให้เราพลิกย้อนกลับลงมาอย่างนี้เลยนะคะ อ่ะ โทษค่ะ ทำอีกสองครั้ง อันนี้คือแถวแรกก่อน ทำอีกสองครั้งค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วเราย้อนกลับลงมาอย่างนี้ เรามา เอ่อ แทงลงในช่องที่สี่นะคะ แทงลงในช่องที่สี่ แล้วก็ดึงลอด ดึงขึ้นมาเลย เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปลงไปในช่องที่ห้า ดึง แล้วก็ขึ้นมาเลยนะคะ ช่องถัดไปดึงแล้วก็ขึ้นมาเลยแบบนี้นะคะ อย่างเงี้ยนะคะ ดึงแล้วก็ขึ้นมาเลย เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือส่วนของข้างบนตรงนี้นะคะ ซึ่งเราจะทำด้วยกันสองอันนะคะ ก็คือรูปแบบมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทำโซ่ไปหก แล้วพลิกกลับลงมาแทงลงในช่องที่สี่ ห้า หกนะคะ โอเค ต่อไปเราจะมาเย็บกันนะคะ ตอนนี้ที่เราเย็บไว้แล้วก็จะมีส่วนของหัวและส่วนของตัวนะคะ แล้วก็ส่วนของ เอ่อ หนวดข้างบนนะคะ ตอนนี้เราจะมาเย็บในส่วนของ ปิด เอ่อ ขาก่อนนะคะ ส่วนของขา นี่นะคะ หันด้านหน้ามา อย่างนี้นะคะ ใครที่ไม่ถนัดก็เอาเข็มมาแทงนะคะ เราเย็บลงไปแบบนี้เลยนะคะ ให้มันอยู่ด้านข้างลำตัวอย่างเงี้ยนะคะ แทงทะลุไปฝั่งโน้นก่อนนะคะ เราต้องเย็บไปทีละส่วนนะคะ ส่วนแขนก็แขนก่อน แล้วถึงมาส่วนขานะคะ นี่นะคะ นะคะ เราได้ แขนแล้ว ต่อไปก็คือขา นี่นะคะ เย็บในส่วนของขาแล้วก็ เย็บให้เสร็จก่อนทั้งสองข้างนะคะ ขา นี่นะคะ พอส่วนของขาเสร็จเราก็จะไปเย็บส่วนปีกนะคะ ข้างหลัง โอเค ที่เราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไป เย็บปีกนะคะ แล้วก็เอาด้านนี้ออกด้านนอกนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่นะคะ กะดูนะคะ เย็บยังไงสวย เราก็เย็บไปเลยนะคะ เย็บปีกติดเสร็จ ด้านหน้าก็จะได้แบบนี้นะคะ เย็บปีกอีกข้างนึงค่ะ เมื่อเย็บปีกเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปเย็บตาแล้วก็ปากนะคะ โอเค เราก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ เหลือ เหลือปาก กับตานะคะ ตอนนี้เราก็มาใส่ตาก่อน ตาเราจะใส่ประมาณนี้นะคะ ตรงหนวด เราก็ สอยเข็มไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราเย็บตาเสร็จแล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือปาก แล้วก็กะนะคะ นี่นะคะ เราจะเย็บปากประมาณนี้นะคะ เมื่อเราได้แล้วเราก็ ตัดค่ะ นี่ค่ะก็เป็นอันเสร็จสำหรับผึ้งน้อยของเรานะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ทั้งหมดสี่ตัวแล้วนะคะ ตัวนี้อาจจะใหญ่นิดนึงนะคะ โอเค สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ